นั่นไง เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไหมแวบแวบ
อย่าบอกนะว่ากระหังนี่หว่าว้ายกระหังช่วยด้วย
และนี่คือเรื่องราวของอาจินเขาเป็นเด็กหนุ่มพนักงานธรรมดา
ซึ่ง
แต่ว่าวันนี้เขาโดนไล่ออก คุณทำงานได้ยอดแย่มาก ฉันไล่คุณออก และไม่ต้องมาทำงานเลยนะ กลับไปเลย
อาจินก็ดูเหมือนผู้ชายธรรมดาแต่จริงๆแล้วเขาเป็นกระหังวันนี้ที่เขาโดนไล่ออกเพราะว่าทำงานผิดพลาด
ฮัลโหล ครับคุณครู เดี๋ยวผมจะไปรับนะ
และเขาเองก็มีหลานสาวอยู่คนหนึ่ง
โดนไล่ออกจนได้ ต้องไปรับหลานซะแล้ว
ดูเหมือนว่าพนักงานในบริษัทไม่ค่อยสนใจเขาเลยพนักงานคนนี้เหรอทำงานไม่ดีไปเหอะไปเหอะ
แก จริงเหรอ
เฮ้อดูเหมือนที่นี่จะเป็นคนขี้นินทาเยอะจริงๆเลยหาอะไรกินก่อนกลับบ้านดีกว่า คงจะไม่ได้มาบริษัทนี้อีกแล้ว โอ้ยหิวไก่สดจังเลย
และเมื่อเย็นวันนั้นเขาก็ได้ไปรับหลาน
ว่าหลานฉันจะไม่ร้องไห้นะ ใจใจอามารับแล้วเอานอนหลับอยู่เลยเนี่ยโอ้ยโล่งอกทีขอโทษนะ ก็ทำได้แค่นี้แหละกลับบ้านกัน
โอ้ยมาแล้วเหรอทำไมอามารับช้าจังเลยอ่ะง่วงจะตายอยู่แล้วไปกลับกันเลยหิวก็หิว
หิวอะไรอยากกินอะไรเดี๋ยวอาซื้อให้นะ
โอ้ตรงนั้นมีขายอาหารด้วยใจใจอยากกินข้าวเหนียวส้มตำเอาไว้ซื้อให้ได้ไหมอ่ะ
โอ้เหลือตังค์นิดเดียวเองโอเคเพื่อหลานไปซื้อกัน
เขาเองก็รักหลานไม่แพ้กับแม่ของเธอ
ว่าไงจ๊ะอยากได้อะไรจ๊ะส้มตำเหรอหรือว่าเนื้อสดๆเออ
เอาแค่ส้มตำก็พอครับแล้วก็ลาบดิบครับ
โอ้ลาบดิบเลยเหรอ
เอางั้นเอาต้มสุกๆเลยก็ได้ครับหลานผมจะได้กินด้วย
เย้ดีใจจังเลย
ดูเหมือนว่าหลานของเขานั้นจะไม่รู้ว่าเขานั้นคือกระหังเขาเองก็ไม่เคยบอกหลานในความลับนี้เมื่อถึงเวลากลับบ้าน
หัง ปีกปีกแท็กซี่มาแล้วครับ
กลับกันเถอะใจใจ
เดินทางนี้ครับผู้โดยสารขึ้นรถเลยครับผมจะไปที่ไหนครับ
ไปเอกมัยซอยหนึ่งครับ
ขึ้นรถแล้วกันนะโอเคครับผม
และเมื่อถึงบ้านทุกๆคืนเขาจะส่งหลานเข้านอนก่อน
โอ้ฝันดีนะใจใจพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าล่ะจะออกไปทำงานกลางคืนนะ
โอ้อาขยันมากเลยอ่ะแล้วจะกลับตอนไหนอ่ะรีบกลับมานะหนูไม่อยากอยู่คนเดียวนอนแล้วนะบายบายฝันดี
เดียว จริงๆแล้วผีกระหังต้องอยู่ชนบทแต่ว่าเขาเองก็ต้องมาใช้ชีวิตในเมืองว่าเขาก็ต้องมาหาเงินแต่แล้วกลางคืนนี้
เพราะ
จริง
จริงๆแล้วเขาโกหกหลานว่าจะไปทำงานกลางคืน
มาอีกแล้วสินะอาการนี้ไม่นะ
เขาเองก็ไม่รู้ว่าการที่เขากลายเป็นผีกระหังแบบนี้เกิดจากอะไรกันแน่เขาเองก็ยังไม่รู้เมื่อตกกลางคืนหังก็จะบินออกไปข้างนอกเพื่อหาอาหารกินและอาหารที่เขากินก็คืออาหารที่โสโครก
มัน กระ
ยังไม่ได้กบสักตัวเลยอะไรวะแวบๆเฮ้ยนั่นมันนั่นมันกระหังวะ
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกระหังแต่เขาก็ไม่ทำร้ายผู้คนเพียงแต่บินผ่านไปผ่านมามองหาอาหารโสโครกหรือว่าอาหารที่เขาไม่กินกันแล้ว
เพื่อ ลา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 โอ๊ยปวดหลังเด้ปักกลับต่อก่อนปักปักปักโอ้ยดึกป่านนี้จะมีใครมาซื้อไหมเนี่ยกลับปักปักปักเอ๊ะอะไรอะเอ๊ะมันจะมากินเนื้อของฉันเหรอออกไปเลยนะอย่าบอกนะนั่นมันกระหังนี่หว่าเอ้ย
รุ่งเช้าเขาก็จะรีบกลับมาก่อนที่หลานของเขาจะตื่นขึ้น
โอ้ตื่นหรือยังอยากไปโรงเรียนแล้วอาจินอีเหม็นจังเลยอาจินไม่อาบน้ำเหรอเมื่อคืนอาจินหนูสายแล้วทำไมไม่
เนี่ย
โอ้โอ้ย
ตื่นเนี่ย
เอ้ย ขอโทษ
โอ้เมื่อคืนไปไหนมาเนี่ยเหม็นมาก
โอ้เดี๋ยวอาไปอาบน้ำก่อนนะโทษทีโทษทีปาปา
เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องมาโรงเรียนจีนเองก็ได้มาส่งใจใจไม่ว่าจะขับผ่านที่ไหนก็ได้ยินชาวบ้านพูดคุยเรื่องกระหัง
แต่ เฮ้ยถึงแล้วครับเชิญลงครับคุณผู้ชาย
อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับ
อุ้ยช่วงนี้นะข่าวกระหังกำลังดังเลยอะในพระนครเราอะกระหังไม่มีจริงซะหน่อยไปเชื่ออยู่ได้ไม่มีหรอกค่ะโอ้ยแม่หนูคนนี้ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเอ้าไปแล้วนะครับบ๊ายบายคุณครูคะหนูมาแล้วสวัสดีค่ะอ๋อคุณครูคนสวยคนนี้ใจดีจังเลยครูชา
อ๋อ
อุ้ยแหมแหมแหมชมขนาดนี้เนี่ยครูจะให้เกรดสี่เลยนะเด็กน้อยของ
บา
ไป
ครูจะเข้าห้องเรียนกัน
เออคุณครูคะ
จ๋าว่าไงจ๋า
อ๋อคือว่าหนูลืมกล่องข้าวอ่ะนั่นไงอาหนูมาแล้ว
ใจจอยลืมกล่องข้าว
อุ๊ยนี่อาเธอเหรอหล่อมากเลยนะ
เออสองคนนี้อะไรกันเนี่ย
ดูเหมือนว่าอาจินเองจะสนใจคุณครูคนนี้
อ๋อคุณครูชบาอาจีนหนูยังโสดนะคะ
จริงเหรอดีเลยนะคะ
เอาเป็นว่าหนูเข้าไปในชั้นเรียนก่อนนะ
เออฉันชื่อชบาค่ะ
ดีจังเลยนะครับ
ป่ะป่ะไปนั่งคุยกันตรงนั้นค่ะเหมือนว่าพวกเขาสองคนจะคุยกันถูกคอผ่านไปได้ไม่นานอาจินก็ได้ชวนคุณครูชบาไปที่บ้านเพื่อไปทานข้าวด้วยกันเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสุขมากๆ
อ๋องั้นหนูไปนอนก่อนนะอาจินกับคุณคร
แต่แล้วอยู่ดีๆอาจินก็จะกลายร่างอีกรอบ
ู
คุณครูหนีไปก่อนไม่ใช่ตอนนี้นะไม่นะ
คุณเป็นอะไรอะ
ในที่สุดเขาก็กลายเป็นกระหังต่อหน้าคุณครูชบา
เดี๋ยวนะกระหัง
จบกันฉัน
เดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งไปในที่สุดฉันก็เจอตัวจนได้นะเจ้ากระหัง
ฉันอุตส่าห์ตามร่างแกมาตั้งหลายปี
วันนี้แหละฉันจะสะสางให้ดูดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่ได้เป็นแค่คุณครูแต่เธอเป็นนักล่ากระหัง
ฉันจะกำจัดให้มันหมดไปในโลกนี้เลย
แน่จะหนีไปไหนตอนนี้พวกเขาก็อยู่ต่อหน้ากันอาจินเองก็ต่อสู้อย่างรุนแรง
ไหน ออกไปอย่ามายุ่งกับฉัน
ต้องเจอสร้อยสังวาลเส้นนี้เดี๋ยวท้ายแล้วเขาก็บินหนีกลับบ้านไปได้และเขาเองก็มาโผล่ที่ห้องของใจใจ
เอ้ยอะไรวะ
โอ้ยเกือบตายแล้วไงล่ะ
หวังว่าใจใจคงจะไม่เห็นนะ
โอ้ย
ดูเหมือนว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ครั้งนี้
โอ้ยโชคดีนะหลานฉันไม่เจอเนี่ยนอนพักสักหน่อย
และครูชบาเองก็ได้กลับไปที่หมู่บ้านของเธอในที่สุดฉันก็ตามหากระหังจนเจอคงจะเหลือตัวเดียวสินะแท้จริงแล้วเธอเป็นแม่หมอเธอเองก็มีเรื่องที่ทำให้เธอนั้นโกรธผีกระหังฉันจับมันได้อีกนะฉันจะเอามันมาเผาอยู่นี่เลยสังวานเส้นนี้ช่วยฉันทีหน่อยนะคะ
แล้ว ถ้า ต่อย
โอ้ยจับมันได้ที
เขาเองก็ตัดสินใจที่จะพาใจใจนั้นกลับไปบ้านแม่
เอาแล้วทำไมเราต้องกลับบ้านคุณย่ากระทันหันด้วยอ่ะ
เออคือว่าเดี๋ยวอาจจะเล่าให้ฟังทีหลังนะตอนนี้เรากลับบ้านกันก่อน
หมู่บ้านที่ห่างไกลชนบทอย่างหมู่บ้านวิลล่าพวกเขาสองอาหลานก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่
แม่แม่ครับผมขออยู่บ้านหน่อยนะครับ
และแม่เขาเองก็ไม่รู้ว่าเขานั้นเป็นกระหัง
เอ้ามาแล้วเหรอโอ้ไม่ได้กลับบ้านนานเลยนะโอ้ใจใจโตแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยมาอยู่กับย่าเถอะ
ครับแม่
อาปาปาขึ้นบ้านกัน
ดูท่าทางจะเหนื่อย
ดูเหมือนว่านี่มันจะเป็นโชคร้ายของเขาเพราะว่าหมอผีคนนั้นก็อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
เออเรื่องที่ฉันเป็นกระหังจะต้องไม่มีใครรู้ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นกระหังได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่มาอีกแล้วอาการนี้
นี่ อุ้ย ไม่นะอย่าพึ่ง
ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่อะไรกันเนี่ยอย่าพึ่งไม่เคยเป็นกระหังมาก่อน
โอ้ย ฉัน แม้แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขานั้นไปได้เชื้อกระหังมาแต่ไหนแล้วเขาก็กลายเป็นกระหังและความหิวโหยของเขาทำให้เขาต้องบินออกไป
สุดท้าย หิวจังเลย
คืนนี้แหละ ฉันต้องเจอกระหัง
นี่พี่แน่ใจเหรอจะมีกระหังนะมันเป็นเจ้าตัวเดิมใช่ไหมที่พี่เห็นน่ะฉันแน่ใจว่าต้องเป็นมันแน่ๆ
มันบินออกมาจากบ้านแม่มณีเลยนะคอยดูแล้วกันเขาเองก็ได้ออกมาหากินแท้จริงแล้วกระหังคือผู้มีวิชากลายร่างเป็นอสุรกายโดยที่มีวิชามากมายจึงเป็นที่ต้องการของผู้มีวิชาอาคมในสมัยนั้นกระหังจึงถูกล่าโดยหมอผีหรือจอมขมังเวท
สมน้ำหน้านี่โดนไส้สังวานฉัน
ไม่นะไม่โอ๊ย
ในที่สุดเขาก็ถูกจับตัว
พวกเธอต้องการอะไรจากฉันเนี่ยปล่อยฉันไปเถอะนะฉันไม่เคยทำร้ายผู้คนเลยนะ
ก็ฉันอยากจะได้พลังจากแกยังไงล่ะเผามันเถอะเดี๋ยวฉันจะกินเลือดมันเองเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเอง
และฉันจะเป็นผู้มีพลังแก่งกล้าในขณะที่เธอกำลังจะเผานั้นหลานสาวของเขาก็ได้โผล่ออกมา
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าทำอะไรอาจินเลยนะคะมันเรื่องอะไรของแกเฮ้ยยายเด็กคนนี้เนี่ยไปตั้งใจเรียนนู่น
เฮ้ยเฮ้ยใจใจกลับบ้านไปเลยนะอย่ามาไปขอร้องล่ะอย่าทำร้ายหลานฉันเลยนะ
อย่ามาพูดแบบนั้นนะหนูรู้ว่าอาน่ะเป็นผีกระหังแต่อาหนูไม่เคยทำร้ายใครพวกคุณเป็นคนใจร้ายที่สุดเลยคิดจะเผาอาหนูงั้นเหรอนี่แน่
มันเอาไปแล้วเอาคืนมาหรือนี่เลยนะ
ไอ้ใจ
อาจินอาจินรีบกลายร่างเป็นกระหังแล้วก็หนีไปซะบินไปช่วยได้แค่นี้นะ
ท้ายแล้วอาจินก็ได้ทำตามที่ใจใจขอร้อง
ขอบคุณมากเลยนะใจใจสักวันฉันจะกลับมา
ไม่ได้นะห้ามหนีไปนะ
ลาก่อนนะอาจินอาจินรีบไปหลบอยู่ในป่าเลยนะ
เอกครับผมขอโทษฝากหลานด้วยนะ
และแล้วเขาก็หายไปในป่า
นี่แหละคือเรื่องราวของฉันแล้วก็อาจินฉันได้แต่หวังว่าคุณอาของฉันจะหนีรอดจากพวกคนนั้นได้แม้ว่าจะไม่ได้เจอกันเลยก็ตาม
ใจใจเออกินข้าวซะนะอาจินยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยโอ้ไปไหนนะ
คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะอาจินสบายดีแน่นอนถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันก็ตามใจใจจะดูแลย่าเองนะคะแทนอาจิน
และเขาเองก็ได้หนีเข้ามาในป่าลึกเขาไม่สามารถกลับไปที่บ้านหลังนั้นได้
ทรมานนะที่ไม่ได้เจอกับคนที่เรารักกลับไปไม่ได้เลยเหรอฉันอยากหาทางเลิกเป็นกระหังใครก็ได้แนะนำฉันที
ดูเหมือนว่าเขาเองจะโดนไล่ล่าตลอดชีวิตถึงแม้ว่าไม่ใช่ครูชบาคนนี้แล้วล่ะก็อาจจะมีหมอผีคนอื่นตามไล่ล่าเขาอยู่
ฉันจะต้องเป็นคนที่ได้พลังมันมา
ไม่ว่าแกจะอยู่ส่วนลึกของป่า
ผีเหาะซาตานที่ไหนก็ไม่สามารถหยุดยั้งฉันได้
รอก่อนเถอะไอ้กระหัง
Candy Pinky.